เฮ้ย David ทำไรว่างเปล่าวันนี้
ก็เลยดีวะว่าอยู่พอดีเลยว่ะ
เออเนี่ยใกล้จะถึงงานบาสแล้วไปเล่นบาสกันปะ
เอาว่าเอาไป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 
มา ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันพุธที่ 20 พฤศจิกายนนี้ พวกเราขอชวนเพื่อนๆพี่ๆ
ไปเชียร์บาสจุฬาประเพณี Thammasat ร์ครั้งที่ 48 กันนะ ไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมเยอะๆนะครับ